flower Y Channel
คุณคือรักแท้ใช่หรือเปล่า ตอนที่ยี่สิบ ตอน เรียนรู้สอง นาทีพลาด ผมยืนมองผู้มาใหม่ที่เดินเข้าห้องมา ชายสูงวัย แต่งตัวภูมิฐาน หน้าตาถ้าเป็นตอนหนุ่มๆคงจะหล่อน่าดู แต่ดูไปดูมา หน้าก็คล้ายๆคุณแจ็คอยู่นะครับ หรือว่าจะเป็น คุณแฟน นี่ป๊าผมครับ คุณเจ้าของบ้านแนะนำคนมาใหม่ให้ผมรู้จัก ใช่แล้วครับ เขาเป็นพ่อของคุณแจ็ค สวัสดีครับ ผมรีบยกมือขึ้นไหว้ผู้มาใหม่ พร้อมส่งยิ้มให้ ผมเริ่มรู้สึกทำตัวไม่ถูกแล้วสิ จะทำตัวยังไงดี นี่ป๊าแฟนเลยนะ ป๊า นี่นาที คุณแฟนผม แล้วดูคุณเธอแนะนำสิครับ จะเปิดเผยไปไหน ผมยิ่งทำตัวไม่ถูกเข้าไปใหญ่เลยครานี้ คนนี้สินะ ที่แกเล่าให้ป๊าฟัง ครับป๊า ตัวจริง น่ารักใช่ไหมล่ะ แน่ มีเอาผมไปเมาให้กันฟังอีก แต่ในความหวั่นใจ มันก็พอจะมีเรื่องที่ชื่นใจอยู่บ้าง อย่างน้อยๆ คุณแจ็คก็พยายามเปิดเผยกับคนในครอบครัวเรื่องของผม ไม่ว่าจะเป็นน้องชาย หรือแม้กระทั่งป๊า ก็ทำให้ผมพอจะเข้าข้างตัวเองได้ว่า พี่แกจริงจังกับผมมากแค่ไหน แจ็ค ลงไปเอากระเป๋าให้ป๊าหน่อยสิข้างล่าง ลูกน้องป๊าก็มี ป๊าให้ไปพักหมดแล้ว แกนั่นแหละลงไปเอา ถึงผมจะไม่ฉลาดเท่าไหร่ แต่การที่คนสูงวัยไล่ลูกชายลงไปเอากระเป๋า คงมีเรื่องจะคุยกับผมเป็นการส่วนตัวแน่ เพราะพล็อตนี้มันช่างเหมือนกับละครหลังข่าวที่เจ้ชอบดู พอคุณแจ็คออกจากห้องไป บรรยากาศในห้องก็ดูจะอึมครึมนะครับ ผมรู้สึกได้ถึงรังสีบางอย่างที่เริ่มลอยออกมาอยู่รอบๆตัวผมแล้วตอนนี้ นั่งสิ ฉันมีเรื่องจะพูดกับเธอ นั่นไงครับ ผมว่าแล้วเชียว ครับครับ ผมตอบรับพร้อมนั่งลงบนโซฟาฝั่งตรงข้าม เข้าเรื่องเลยแล้วกันนะ คือฉันจะไม่อ้อมค้อม ฉันรู้ว่าเธอกับแจ็คเป็นอะไรกัน ซึ่งฉันไม่เห็นด้วย เธอรู้ใช่ไหม แจ็คมีผู้หญิงมากมายเข้าหาเขา ซึ่งเขามีโอกาสมีครอบครัวที่สมบูรณ์ ไม่ใช่แบบนี้ เธอช่วยหายไปจากชีวิตเขาได้ไหม ถือว่าฉันขอร้อง มันมีความรู้สึกหลากหลายที่เข้ามาในหัวผมตอนนี้ หลังจากที่คนสูงวัยพูดจบ ที่ท่านพูดมา ก็ถูกทุกอย่างครับ คุณแจ็คมีโอกาสเจอคนมากมายที่ดีกว่าผม เขามีโอกาสมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ แต่มันก็ไม่ได้ผิดอะไรนี่ครับ ที่ผมจะรักเขา ว่ายังไง เธอทำให้ฉันได้หรือเปล่า เธออยากได้เท่าไหร่ อยากได้อะไร ฉันพร้อมหาให้เธอ ขอแค่เธอรับปากมา ไม่ครับ ผมพูดพร้อมจ้องเข้าไปในตาสีน้ำตาลของคนตรงหน้า และดูท่า คุณเขาจะโมโหด้วยซ้ำเมื่อถูกปฏิเสธ แต่จะทำยังไงได้ล่ะครับ เพราะคนที่ผมรักคือผู้ชายคนนั้น ถ้าเขายังต้องการผม ผมก็จะอยู่ไม่ยอมไปไหน แต่ถ้าเขาเป็นคนเอ่ยปากไล่ผม ผมก็จะไปเองแต่โดยดี โดยที่ไม่ลังเล ผมจะไม่ไปไหนทั้งนั้นครับ ถ้าเขาไม่ได้เป็นคนเอ่ยปากไล่ผมเอง ผมจะไม่ยอมปล่อยมือจากเขา ถ้าเขายังรักผมอยู่ ผมว่าออกมา สีหน้าของคนตรงหน้าก็เคร่งขรึมขึ้น ดวงตาเรียวคู่นั้นจ้องมาที่ผมยากที่จะคาดเดาได้ ว่าคนสูงวัยคิดยังไง ไม่นาน ปากได้รูปก็เอ่ยออกมา ไม่คิดหรอว่า เธอกำลังทำลายชีวิตเขา ทั้งที่เขามีโอกาสใช้ชีวิต และมีครอบครัวเหมือนคนอื่นทั่วไป ไม่ใจแคบไปหน่อยเหรอ ไหนบอกว่ารักเขาไง อาจจะฟังเห็นแก่ตัวนะครับ ที่ผมต้องพูดแบบนี้ แต่ผมรักเขา ผมจะไม่มีวันทำให้เขาเสียใจ เพราะว่าผมอ่อนแอ แค่เชื่อคำขอร้องของคุณ แต่ถ้านั่นเป็นความต้องการของเขา และเป็นความสุขของเขาจริงๆ ผมจะยอมเป็นคนไปเองครับ <laughs> ฉันให้โอกาสเธอคิดทบทวนอีกครั้ง ถ้าเธอยังยืนยันคำตอบเดิม ฉันก็ไม่มั่นใจนะว่า จะเกิดอะไรขึ้นกับเธอบ้าง ถ้ายังคิดอยากจะยืนอยู่ข้างเขา คนสูงวัยพูดพร้อมจ้องหน้าผมแบบไม่วางตา ผมรู้ สายตาจริงจังนั่น เขาทำได้ทุกอย่างตามที่เขาพูดจริง แต่ผมเลือกแล้ว ผมจะไม่ยอมเป็นปลาที่เฝ้ารักภูเขาอยู่ไกลๆ ถ้าภูเขานั้นรักผม ผมจะยอมเป็นหิมะที่รักเปลวไฟ ถึงจะรู้ว่าต้องหลอมละลายหายไปก็ตาม ฉันถือว่าฉันให้โอกาสเธอแล้วนะ ต่อจากนี้ก็เตรียมตัวรับชะตากรรม สิ่งที่เธอเลือกก็แล้วกัน ไม่ว่าคุณจะให้โอกาสผมกี่ครั้ง ผมก็ยังยืนยันคำเดิมครับ เพราะผมรักเขา มุมปากได้รูปของคนตรงหน้ายกยิ้มขึ้นมา แววตาคมจ้องผมตาเขม็งอีกครั้ง พร้อมกับลุกขึ้นเดินมานั่งลงข้างผม ซ้ำยังยกมือขึ้นมากอดไหล่ผมไว้ ก่อนจะพูดออกมาว่า ดี มันต้องได้อย่างนี้สิ ถึงจะสมกับเป็นลูกสะใภ้ป๊า เจ้าแจ็คนี่เลือกคนได้ถูกใจป๊าจริงใบหน้าเคร่งขรึมก่อนหน้ากลับแปลเปลี่ยนเป็นระรื่น แววตาที่เคยดุดันกลับอ่อนโยนจนผมปรับตัวไม่ทัน อะไรของเขานะ ไงเป็นแบบนี้ซะงั้น หรือเขาแค่แกล้งผมกันนะ ป๊า ทำอะไรคุณแฟนผมเนี่ย ยังไม่ทันที่ผมจะได้เข้าใจกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น คนที่เพิ่งลากกระเป๋าเข้าห้อง ก็รีบเดินตรงมายังโซฟาที่ผมกับป๊าของเขานั่งอยู่ทันที เปล่า ป๊าก็แค่ทำความรู้จักว่าที่ลูกสะใภ้นิดหน่อย แล้วทำไมโอบไหล่แฟนผมด้วย ไม่พูดเปล่าครับ พี่แกเดินเข้ามาพยายามเบียดตัวลงนั่งตรงกลางระหว่างผมกับคนสูงวัย ทั้งที่ตัวเองก็ไม่ใช่ว่าตัวเล็กๆ จนป๊าแกต้องเป็นฝ่ายขยับตูดออกไป ให้พี่แกได้นั่งลงตามที่ต้องการ ทำความรู้จักแบบไหนกัน ทำไมคุณแฟนผมถึงได้หน้าซีดขนาดนั้น พอนั่งลงได้ พี่แกก็หันไปหาคนเป็นป๊าอีกครั้ง เออนะ เอาเป็นว่าป๊าชอบก็แล้วกัน ชอบไม่ได้นั่นแฟนผม โอ้ย ป๊าไปอาบน้ำดีกว่า ยิ่งคุยก็ยิ่งปวดหัว ยิ่งอยู่ก็ยิ่งเหนื่อย ป๊าจะนอนนี่เหรอครับ ก็เออสิวะ บ้านก็ยังไม่เสร็จ จะให้ป๊าไปนอนไหน โรงแรมไงครับ สะดวกสบายกว่าที่นี่ตั้งเยอะ คอนโดลูกก็มี ทำไมต้องไปเปลืองตังค์นอนโรงแรมด้วยวะ แล้วมองอะไร มาร์คไม่กลับ เดี๋ยวป๊านอนห้องน้อง ป๊า ผมนั่งมองสองพ่อลูกที่ตีกันอยู่อย่างงงๆ แต่พอคุณพี่แกอยู่กับป๊าแล้ว ก็ทำตัวเหมือนเด็กเลยนะครับ ดูอบอุ่นจัง มันทำให้ผมคิดถึงป๊าของผม ถึงเราจะไม่ได้ต่อล้อต่อเถียงกันแบบนี้ แต่ก็มีบ้างที่หยอกล้อกัน และอ้อมกอดของป๊า อบอุ่นที่สุดแล้วสำหรับผม นาที นาที เสียงคนที่ผมเพิ่งทำสงครามกับเขาไปเมื่อครู่เรียกผมขึ้น ทำให้ผมหลุดจากภวังค์ความคิด ครับครับ คุณมีอะไรเหรอครับ มาถึงตอนนี้ ผมไม่รู้เลยว่าต้องทำตัวยังไง ทั้งหมดที่คนสูงวัยพูดไป เขาต้องการอะไรกันแน่ เรียกป๊าสิ ครับครับ ป๊าต้องขอโทษทีด้วย ที่พูดจาแบบนั้น ป๊าแค่อยากมั่นใจ ว่าทีรักลูกชายป๊าจริงหรือเปล่า มันอาจจะดูน้ำเน่าอยู่บ้าง ที่ป๊าทดสอบแบบนี้ แต่มันก็เป็นวิธีเดียวที่ป๊าคิดได้ ในเวลากระชั้น ป๊าก็แค่อยากมั่นใจ ว่าถ้าเจอปัญหาหรืออุปสรรคอะไร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ เธอสองคนจะไม่ยอมปล่อยมือกันง่ายๆ ยังไง ป๊าก็ฝากทีดูลูกชายป๊าด้วย ไอเด็กบ้านี่มันเป็นคนบ้างาน แล้วก็ชอบสั่ง ทนทนมันหน่อยก็แล้วกัน นะ ป๊า นี่ลูกป๊าเองนะ เออ ป๊ารู้ไง ถึงได้บอกให้ว่าที่ลูกสะใภ้รู้ เขาจะได้เปลี่ยนใจทัน ไม่มีวันหรอก ใช่ไหมครับคุณแฟน ผมเพียงแต่ยิ้มให้คนที่ถาม แต่ไม่ได้ตอบอะไรออกมา เอาจริง ผมยังไม่อยากจะเชื่อเลย ว่าเรื่องมันจะจบลงง่ายดายแบบนี้ ที ป๊าขอกอดหน่อยได้ไหม คนสูงวัยว่าออกมา ทำให้ผมหันไปมองหน้าคนที่ได้ขึ้นชื่อว่าแฟน ก่อนที่เขาจะพยักหน้าให้ผมแล้วกับยิ้ม เชิงบอกว่าไม่เป็นไร แต่ใครจะอดคิดได้ล่ะครับ ก็ acting ป๊าแกก่อนหน้า ทำให้ผมยังเชื่ออยู่เลยว่าคนตรงหน้าไม่ชอบผม แต่จะทำยังไงได้ ก็รักลูกชายเขาไปแล้ว ไม่ว่าเรื่องที่ป๊าคุยกับผม จะออกมาจากใจหรือแค่ล้อเล่น ยังไงซะ ผมก็ต้องฝ่าฟันอุปสรรคนี้ไปให้ได้ ครับป๊า ผมเดินเข้าไปในอ้อมกอดของคนสูงวัยที่อ้าแขนรอไว้ มันอธิบายเป็นคำพูดได้ยากครับ ว่าตอนนี้ผมรู้สึกยังไง ผมรู้แต่ว่ามันช่างอบอุ่น เหมือนกับอ้อมกอดของป๊าที่ผมไม่ได้รับมานานแสนนาน ขอบคุณนะคะป๊า ที่เข้าใจเรา ผมพูดจบ เขาก็ยกมือขึ้นมาลูบหัวผมเบาๆ ไม่เป็นไรนะลูก มาเป็นลูกชายป๊าอีกคนเนาะ ครับป๊า แววตาอ่อนโยนและดูใจดีนั่น ช่างต่างกับแววตาดุดันที่มองผมเมื่อสิบนาทีก่อนหน้าเสียจริง <coughs> กอดนานแล้วนะคะป๊า คนที่ได้ขึ้นชื่อว่าแฟน ดึงตัวผมออกจากอ้อมกอดของคนสูงวัย แล้วก็ยกแขนแกร่งขึ้นมาโอบไหล่ผมไว้ นี่มันอะไร อารมณ์ไหนของเขากันนะ นี่ป๊าเองนะแจ็ค ไม่รู้ล่ะ ป๊าไปอาบน้ำเลย บ่นว่าเหนื่อยไม่ใช่หรอครับเมื่อกี้ จริงๆเลย ไอ้ลูกคนนี้ พรุ่งนี้อยู่ทานข้าวด้วยกันก่อนนาที เพราะตอนเย็นป๊าจะกลับแล้ว ครับครับป๊า ผมส่งยิ้มให้ ก่อนที่คนสูงวัยจะเดินเข้าห้องนอนอีกห้องไป แล้วหันกลับมาสนใจคนที่โอบไหล่ผมอยู่ตอนนี้ คุณแฟน ต่อได้ไหมอะ แต่แต่ต่ออะไรเรา นะนะ ไปนอนได้แล้วคุณอะ พูดจาเพ้อเจ้ออยู่ได้ ไม่ได้หรอครับ ไม่ได้ นิดนึงก็ไม่ได้หรอ นิดนึงก็ไม่ได้ครับ นอนกอดได้ไหมอ่ะ เหมือนจะหนาวเลยนะครับ อืม คิดว่าได้นะครับ ผมแอบเห็นนะครับ ว่าพี่แกมียกยิ้มมุมปาก แต่ก็นะ ไอ้ทีกลัวทัศไหนกัน แต่พอล้มตัวลงนอนแค่นั้นแหละครับ มือของพี่แก ทั้งสองข้างก็โอบกอดผมไว้แน่น ขาแข็งๆก็ยกขึ้นมาเกี่ยวกับขาของผม ตอนนี้แทบหายใจไม่ออกแล้วล่ะครับ จะรัดผมอะไรเบอร์นั้น คุณแฟน รู้สึกอะไรไหมครับ รู้สึกครับ รู้สึกเหมือนกำลังจะขาดอากาศหายใจเลย ผมกอดแน่นไปเหรอ ขอโทษนะ รักมากไปหน่อย ให้ตายเถอะ นี่เขาบอกรักผมอยู่ใช่ไหม ทำไมชอบทำให้ใจผมทำงานหนักจังนะ แต่ยังไม่ทันที่ผมจะได้หายใจหายคอได้สะดวก พี่แกก็ขยับสะโพกแกงเข้ามาติดบั้นท้ายของผม คุณแฟน รู้สึกอะไรไหม รู้สึกอะไรของคุณ รู้สึกไหม ว่ามันตื่น อะไรตื่นกันคะ คุณพี่ อะไรตื่นเอ่ย ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนที่ ยี่สิบ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย ถ้าใครอยากอ่านในรูปแบบเต็มก็มีอีบุ๊กนะคะ เราแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่าง แต่ก่อนอื่นก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ติดตามไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดตอนต่อไป เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ส่วนคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ